สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นครับ สีสันน่ากินครับ วิธีทำขั้นตอน เราไปเตรียมวัตถุดิบกันครับ เริ่มด้วยนี่ครับ ล้าง กุ้ง ปอกกุ้งครับ เตรียม เครื่องต่างๆครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย มะเขือเทศ เห็ดฟาง เนื้อปลาหั่นสับไว้ครับ นี่ครับ กุ้ง ปลา แล้วก็ไก่ครับ 3 อย่าง ต้มยำรวมมิตรวันนี้ เครื่อง มีเยอะแยะครับ ใส่เห็ดฟาง มะเขือเทศครับ หอมแดง นี่ก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีใบมะกรูดครับ แล้วตั้งน้ำไว้แล้วครับ ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด ข่ารากผักชีไปแล้ว ใส่ซุปก้อนไปแล้วครับ เป็นซุปก้อนหมู รสหมูนะครับ เพื่อให้ความเข้มข้น เราจะทำ ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นครับ รอให้เดือดก่อน ค่อยใส่ปลาใส่ไก่ ใส่กุ้งเข้าไป นี่ครับระหว่างนี้ก็ใส่นี่ไปด้วยครับ หอมแขก หอมแดงครับ ใส่ลงไป ทีเดียว เพื่อความหวาน พอใส่ หอมแดงไปแล้ว หอมแขกไปแล้วมันจะมีความหวานครับ เดี๋ยวรอให้เดือดจะจัดใส่ เนื้อไก่ปลากุ้งครับ โอ้โหครับ เดือดแล้ว ใส่เนื้อไก่ลงไป ตามด้วยปลาครับ โอ้โห รอให้เดือดอีกรอบครับ รอให้ปลากับ ไก่สุก ค่อยใส่เห็ดครับ ใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งเข้าไป ปอกไปแล้วครับ ใส่กุ้งเสร็จก็ตามด้วยมะเขือเทศครับ ใส่เข้าไป เนื้อไก่ก็สุกแล้วปลาก็สุกแล้ว ใส่เห็ดฟางครับ นี่ โอ้หม้อเบ้อเร่อครับ ลำๆเหมาะๆเลยวันนี้ ยังไม่ต้องคนครับเพราะว่า เสียวเนื้อปลามันจะยุ่ย เห็ดสุกก็ เติม น้ำข้นครับ น้ำสดเข้าไป โอ้โหครับ หอมหอมเลยใส่ ใบมะกรูดไปหน่อยนึง โอ้โหเนื้อปลา กุ้ง ไก่ เดือดครับ ชิมนะ โอ้โห กลมกล่อมครับลำๆเหมาะๆเลย ใส่นี่ครับนมสดเข้าไป หมดเลยครับ น้ำข้นน้ำข้น ข้นเลย โอ้โหกำลังโมโหเลยครับเดือด ใส่พริกเผาครับ เข้าไปหนึ่งช้อน น้ำมะเมาะครับ ใส่อีกหน่อยนึงเพื่อความเข้มข้น ใส่น้ำหน่อย ป๊าด สุดยอดครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหโอ้โห เหมาะครับมานี่ หม้อเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับ โรยลูกโดดซะหน่อย นี่ ผักชีเบลเลอร์ซะหน่อย ปัดช่อ ลำๆมาครับนี่ สุกแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ มาแบบร้อนๆครับเนี่ย ต้มยำรวมมิตรครับ ข้าวสวยฮ้อนๆครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวคนให้ดูครับ นี่ครับ กุ้ง โอ้โหครับเห็ดก็มีครับ ลำๆมากๆครับเนี่ย ยอดครับ ทำกินง่ายๆครับ เครื่องเยอะๆหอมๆครับ เติม ผักชี นะครับชีไปเรื่อยหน่อยนึงปัดทอก สุดยอดครับ บีบมะนาว ใส่สุดยอดเปรี้ยวๆหอมๆครับน้ำข้นวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ